ครั้งนี้จะกล่าวถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านปัตตภีทอง เดิมหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเพียงพื้นที่โล่ง แต่เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันมาหักร้างถางพง ตั้งถิ่นที่อยู่อาศัย ก็ได้ก่อเกิดเป็นหมู่บ้านขึ้นมา และด้วยความโชคดี ไม่นานก็มีชาวบ้านคนหนึ่งขุดเจอทองที่ฝังไว้ใต้ดิน มันเต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาที่ล้วนสวยสดงดงาม ชาวบ้านคิดว่าเป็นทองโบราณที่เคยมีคนนำมาฝังดินไว้ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาเอา จนล่วงเลยมาถึงทุกวันนี้ และไม่เพียงทองกองนั้นเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ชาวบ้านคนอื่นก็ขุดเจอทองอีก ตามทั่วบริเวณหมู่บ้าน ด้วยเรื่องนี้มีคนอพยพมาตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมาก ไม่นานก็ก่อเกิดเป็นหมู่บ้านใหญ่ ต่างคนต่างพากันขุดเจอทองที่ถูกฝังไว้ใต้ดินมากมาย จนหมู่บ้านนี้ได้ชื่อว่ามีคนร่ำรวยเยอะมาก และขนานนามชื่อหมู่บ้านนี้ว่า ปัตภีทอง ตามความโดดเด่นของหมู่บ้านนั่นเอง แม้ทุกวันนี้จะไม่มีใครขุดเจอทองกองใหม่ๆนานแล้ว เพราะว่าน่าจะขุดขึ้นมาหมดแล้ว แต่ด้วยทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่รุ่นก่อนๆขุดเจอและส่งต่อมาให้ ก็ทำให้คนในหมู่บ้านนี้ร่ำรวยเป็นอย่างมาก แต่ช่วงเวลาราวครึ่งปีผ่านมานี้ เกิดเหตุประหลาดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ นั่นคือทรัพย์สินสมบัติที่ชาวบ้านเก็บกำไว้ในบ้าน อยู่ๆก็หายไปซะอย่างนั้น และไม่ได้เป็นแค่บ้านเดียวเท่านั้น เป็นกันทั้งหมู่บ้าน ทีแรกพวกเขาคิดว่ามีขโมยในหมู่บ้าน แต่ก็จับไม่ได้สักที อีกทั้งบ้านใครก็โดนขโมยกันทั่วหน้า จึงคิดว่ามีคนนอก ครั้นพอตั้งเวรยามตรวจดูทรัพย์สินก็ไม่เจอใคร แต่ทองก็ยังหายไปอยู่ทุกวัน วันหนึ่งชาวบ้านมาประชุมกันที่ลานกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า
พวกเราต่างก็จัดเวรยามกันแน่นหนาทองก็ยังหาย แต่ก็ยังจับหัวขโมยมาไม่ได้ ข้าเกรงว่ามันจะไม่ใช่มนุษย์เดินดินธรรมดาอย่างพวกเราซะแล้ว เกรงว่าถ้าไม่มีปีกบินหนีกลางอากาศก็จะต้องเป็นผี
ชาวบ้านอีกคนไม่เห็นด้วยบอกว่า
เฮ้ยเหลวไหล ผีจะมาขโมยทองไปทำไม ตายแล้วมันได้ใช้เงินทองที่ไหนกันเล่า ไม่รู้แหละ บางทีมันอาจจะเป็นผีที่ชอบมองของแวววาวจึงขโมยไปก็ได้
แต่จะเถียงกันไปอย่างไรก็ไม่ได้ข้อสรุปว่าใครกันแน่ที่ขโมยเงินทองของพวกชาวบ้านไป ทั้งนี้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่เงินทองหายไปนี่เอง ก็มีเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่อง ชาวบ้านบางคนบอกว่าในหมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านนี้เอง พวกเขาพบเจอสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง มันมีรูปร่างเหมือนเด็กผู้ชายอายุประมาณ10 ปี ผิดแต่ว่ามันมีเขาเล็กๆงอกออกมาจากหัวสองเขา มีตาสีเหลือง และที่สำคัญเลยก็คือ มันมีร่างกายสีเขียว ชาวบ้านก็เลยเรียกมันว่า ภูตเขียว แต่ทั้งนี้ภูตเขียวก็เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ชาวบ้านบางคนบอกว่าเคยเห็นเท่านั้นไม่เคยมีใครจับมันได้ตัวเป็นๆเลยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเจ้าภูตเขียวนี้แท้จริงแล้วเป็นอะไรเป็นคนหรือไม่หรือว่าเป็นผีกันแน่ ชาวบ้านคนหนึ่งคิดเรื่องภูตเขียวขึ้นมาได้ก็เลยออกความคิดเห็นว่า
เอ๊ะ หรือว่าหัวขโมยที่มาขโมยทองของพวกเราไปก็คือภูตเขียว ชาวบ้านคนแรกที่บอกว่าเห็นมันด้อมๆมองๆอยู่ตามป่าก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทองในหมู่บ้านของเราหายไปนี่นะใช่หรือไม่
ชาวบ้านหลายคนเริ่มคิดตามเมื่อเห็นว่ามีเค้าโครงก็เริ่มคล้อยตามกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเจ้าภูตเขียวตัวนี้เป็นอะไรมันมีเวทมนต์กลใดก็ยังไม่รู้ อาจจะเป็นมันนี่เองที่เข้ามาขโมยทองของพวกเรา เป็นไปได้เป็นไปได้
ชาวบ้านหลายคนเริ่มคล้อยตามซึ่งความเป็นจริงแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้คิดผิดเลยผู้ที่มาขโมยทองของชาวบ้านก็คือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าภูตเขียวนี่เอง ทั้งนี้ภูตเขียวเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษโดยส่วนมากแล้วก็เหมือนคนทั่วไปรูปร่างหน้าตาก็คล้ายคลึงกับคนทั่วไปดังที่ได้บอกกล่าวมาแล้วแต่สิ่งที่พิเศษของมันก็คือมันสามารถปลอมแปลงร่างกายได้สามารถพรางตัวเองให้เป็นเหมือนกับสภาพแวดล้อม ตามปกติมันจะมีกายสีเขียวแต่หากไปยืนติดต้นไม้ร่างกายของมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหมือนเปลือกไม้เมื่อไปยืนอยู่ในทุ่งนาร่างกายก็เปลี่ยนสีเหมือนทุ่งนาทำให้คนมองไม่เห็น ด้วยความสามารถพิเศษนี้มันจึงสามารถเข้าไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านออกมาได้โดยที่ไม่มีใครจับได้ ภูตเขียวตัวนี้ชื่อรามแม้จะตัวเล็กจนชาวบ้านคิดว่าอายุ10 ปีแต่ก็มีอายุ12 ปีแล้ววันนี้ช่วงที่ชาวบ้านกำลังประชุมกันเขาก็แอบเข้าไปขโมยทองของชาวบ้านมาอีกช่วงหลังมานี้ชาวบ้านมักจะเก็บทองไว้ดีกว่าเดิมดังนั้นรามจึงขโมยมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นัก หลังจากที่หยิบทองมาได้รามก็เดินทางเข้าไปที่ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่ในป่าลึกถ้ำนี้มีข้าวของมากมายเจ้าของถ้ำก็คือหมอผีเอี่ยมซึ่งตอนนี้นั่งอยู่กลางถ้ำข้างๆคือในสร้อยลูกสมุนของหมอเอี่ยมเมื่อหมอผีเอี่ยมเห็นรามเดินเข้ามาก็ร้องทัก
อ้าวเจ้ารามวันนี้ได้มาเยอะหรือไม่
ไม่เยอะเท่าไหร่เลยจ้า รามว่าแล้วก็ชูแก้วทองคำให้ดู
เอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะช่วงนี้หากเป็นอย่างนี้เมื่อไรเองจะได้เป็นคนกับเขาล่ะ
รามทำหน้าเศร้าตอบว่า ฉันจะพยายามให้มากขึ้นจ้ะ
เออเอาเถอะเอาไปไว้ที่เดิม
รามพยักหน้ารับก่อนจะเดินเข้าไปในส่วนลึกของถ้ำ ที่นั่นมีตะกร้าไม้สานใบหนึ่งและภายในตะกร้าก็มีเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองมากมายรามวางแก้วทองคำที่เพิ่งหามาได้เขาตรวจดูระดับความสูงของมันที่ตอนนี้เลยขึ้นมาสูงถึงประมาณ3 ใน 4ของตะกร้าแล้ว อีกไม่นานแล้วสินะ รามเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง เป้าหมายของรามก็คือหาทรัพย์สมบัติมาสะสมให้เต็มตะกร้าใบนี้ เมื่อเต็มแล้วหมอผีเอี่ยมก็จะทำพิธีให้เขากลายเป็นคน เขาของรามจะหายไป ผิวจะกลายเป็นสีเนื้อเหมือนมนุษย์ปกติ ตาก็จะกลายเป็นตาดำเหมือนคนอื่นเสียที รามอยากเป็นมนุษย์เพราะการเป็นภูตเขียวทำให้คนอื่นเกลียดกลัวเขา รามเกิดในหมู่บ้านหนึ่งที่ห่างไกลมากๆ เมื่อผู้เป็นพ่อเห็นว่าเขามีตัวสีเขียว ก็ทิ้งเขากับแม่ไป เหลือแต่แม่เท่านั้นที่ยังคงเลี้ยงดูเขาให้เติบใหญ่ขึ้นมา ทั้งสองคนย้ายไปตั้งกระท่อมอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงชีพไปเรื่อยๆ แต่รามก็มักจะถูกกลั่นแกล้งจากคนในหมู่บ้านเสมอ พวกนั้นเรียกเขาว่า ผีบ้าง สัตว์ประหลาดบ้าง บางทีก็ขว้างปาข้าวของใส่เขา รามเจ็บช้ำน้ำใจมากมาโดยตลอด วันหนึ่งแม่ของรามก็ตายจากไป จากนั้นชาวบ้านก็ไล่รามออกจากหมู่บ้านปาข้าวของใส่ราม จนรามหัวแตก รามดั้นด้นมาถึงหมู่บ้านปัตภีทอง แต่ก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะคิดว่าชาวบ้านจะกลัวเขา เขาพรางกายอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จึงไม่มีใครเห็น เป็นหมอผีเอี่ยมนั่นเองที่เดินมาสะดุดก้อนหินจนชนต้นไม้ และทำให้รามเผยตัวออกมา ทีแรกหมอผีเอี่ยมตกใจแทบแย่ แต่เมื่อเห็นว่ารามสามารถพรางกายได้ เขาก็เริ่มวางแผนบางอย่าง
เหตุใดเจ้าจึงตัวเขียวเช่นนี้
ไม่รู้จ้า
เจ้าชื่ออะไรนะ
ราม
เจ้าอยากเป็นคนหรือไม่ล่ะราม อยากให้เขาหายไป อยากให้มีตาดำตาขาว อยากให้ผิวกลายเป็นสีเนื้อหรือไม่
อยากจ้า
ข้าน่ะเป็นหมอผี แถวนี้ข้าเก่งกาจที่สุด ทั้งเวทมนต์คาถา ปราบผี แปลงร่าง ข้าทำได้หมดเลย ข้าน่ะสามารถทำให้เองกลายเป็นคนเหมือนปกติได้
รามตาลุกวาว จริงเหรอจ๊ะ ข้าต้องทำอย่างไงหรือ
การเปลี่ยนแปลงร่างกายของเองน่ะ ต้องมีการใช้เงินทองในการแลกเปลี่ยนกับพระอินทร์
แต่ข้าจะไปเอาเงินทองมาจากไหนกันแล้วจ๊ะ
ก็นี่อย่างไรเล่า หมู่บ้านตรงนี้คือหมู่บ้านปัตภีทอง ชาวบ้านหมู่บ้านนี้น่ะร่ำรวยกว่าใครเขา มีเพชรนินจินดาซุกซ่อนไว้ในบ้านมากมาย เอ็งก็เข้าไปขโมยมันออกมาเสียสิ
แต่แม่เคยบอกว่าการขโมยมันไม่ดีนะจ๊ะ และหากคนเขาจับได้เขาก็อาจจะทำร้ายข้าได้
ไม่ดีอะไรกันเล่า เงินทองพวกนั้นก็ไม่ใช่ของชาวบ้านมาตั้งแต่แรก พวกนั้นแค่โชคดีไปขุดเจอในดิน เอ็งก็แค่ไปเอาออกมา แล้วอีกอย่างพวกนี้นะร่ำรวยจะตาย แบ่งออกมานิดๆหน่อยๆ พวกนั้นก็ไม่ทุกข์ยากลำบากอะไรหรอก อีกอย่างนะ เอ็งพรางตัวได้ อย่างไรพวกนั้นก็จับเอ็งไม่ได้หรอกนะ อย่ากังวลเรื่องนี้ไปเลย
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่หรอก เอ็งไม่อยากกลายเป็นคนปกติกับเขาเรียกไง
รามนิ่งเงียบ ทุกคนรังเกียจเขาก็เพราะเขาสีผิวไม่เหมือนคนอื่นนี่เอง หากเขาเป็นเหมือนคนปกติ เขาก็อาจจะมีเพื่อน มีคนรัก มีชีวิตปกติ และมีความสุขอย่างคนอื่นเขาบ้าง ดังนั้นรามจึงเริ่มเข้าไปขโมยทองจากชาวบ้านออกมา ช่วงแรกเขาสามารถขโมยมาได้เยอะมาก เพราะชาวบ้านไม่ได้ระวังเท่าไรนัก ต่างแอบไว้ในหีบภายในบ้าน จนไม่นาน รามก็สามารถหาเงินทองมาใส่ตะกร้าจนเต็ม แต่แทนที่หมอผีเอี่ยมจะทำพิธีเปลี่ยนร่างให้ราม เขากลับเปลี่ยนตะกร้าให้ใหญ่ขึ้น โดยให้เหตุผลว่า
ก็เองมันร่างกายโตขึ้น เงินทองที่ต้องแลกเปลี่ยนกับพระอินทร์ก็ต้องใหญ่ขึ้นนะสิ
รามทุกข์ใจมาก เพราะเขาไม่อยากจะไปขโมยเงินทองของชาวบ้านอีกแล้ว อีกทั้งช่วงนี้ชาวบ้านซุกซ่อนสมบัติไว้ดีขึ้น บางคนเอาไปฝังดิน ดังนั้นรามจึงขโมยมาได้น้อยมาก แต่ในเมื่อได้ลงมือไปแล้วเขาก็หยุดยั้งไม่ได้ รามตรวจดูจำนวนทองของตัวเอง จากนั้นก็ออกจากถ้ำของหมอผีเอี่ยมไปด้วยความหวัง อีกไม่นานเขาก็จะได้กลายเป็นมนุษย์ปกติเสียที ทั้งนี้รามกลัวมาตลอดว่าเขาจะถูกจับได้ ต่อให้เขาสามารถพรางกายได้ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ แล้ววันหนึ่งสิ่งที่รามกลัวก็เกิดขึ้นจริง วันนั้นรามเข้าไปขโมยทองในหมู่บ้านเช่นเดิม เมื่อเขาหยิบทองมาได้จำนวนหนึ่งก็หนีเข้ามาในป่า เมื่อเข้ามาในป่าแล้ว รามก็ไม่ได้พรางตัวอีกต่อไป ตอนนั้นก็มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายสิงห์ นายสิงห์ไปหาของป่า ตอนกลับมาก็บังเอิญเห็นภูตเขียวถือทองกำลังเดินเข้าไปในป่า เป็นอันว่าเขารู้แล้วว่าใครคือหัวขโมยทอง เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านนายสิงห์ก็เรียกชาวบ้านมาประชุมกัน นายสิงห์บอกว่า
วันนี้ข้าเข้าไปหาของป่า ตอนกลับมาก็เห็นภูตเขียวมันถือทองกลับเข้าไปในป่า เป็นอันว่าเรื่องที่เราตั้งข้อสงสัยกันนั้นถูกต้อง เจ้าภูตเขียวนี่เองที่เป็นคนขโมยทรัพย์สินของเรา อุมา ไอ้ภูตเขียวตนนี้อยู่ดีไม่ว่าดี อยากมีเรื่องกับพวกเราหรือ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เราต้องไปตามล่าหาตัวมัน แล้วก็ต้องเอาเงินทองของพวกเรากลับมานะสิ นี่แน่ แต่เราไม่รู้ซะหน่อยว่าไอ้ภูตเขียวตนนั้นมันมีอิทธิฤทธิ์อะไรบ้าง หากเราเข้าไปล่ามัน แล้วโดนมันฆ่าตายขึ้นมาจะทำยังไง ใช่ใช่ วันนั้นนะข้าเข้าไปในป่าเห็นลูกไฟลูกหนึ่งลอยอยู่ในป่า บางทีอาจจะเป็นเจ้าภูตเขียวตนนี้ ไม่แน่มันอาจจะพ่นไฟก็ได้นะ น่ากลัวออก มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว ต่อให้มันเก่ง แต่มันก็มีตัวเดียว พวกเรามีกันตั้งเท่าไหร่ จะสู้มันไม่ได้เชียวหรอวะ
เมื่อทุกคนเห็นดีเห็นงามกันแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อไปเอาอาวุธ จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าป่าโดยมีนายสิงห์เป็นคนนำทางและชี้ว่าเห็นภูตเขียวไปในทางทิศใด ด้านรามภูตเขียวตัวน้อยก็ยังไม่รู้ตัวว่าภัยอันตรายกำลังจะมาถึงตัว หลังจากที่วันนี้เอาทองไปวางไว้ในตะกร้าแล้วเขาก็กลับมายังที่อยู่ของตัวเองซึ่งก็คือบนต้นไม้โดยรามดึงเอากิ่งไม้มาถักกันเป็นที่นอนด้านบนก็ดึงมาถักกันเป็นที่บังแดดบังฝนเอาหญ้านุ่มๆมาถักกันเป็นผ้าห่มและหมอน ทักษะนี้ก็เป็นสิ่งที่พิเศษที่รามมีเหมือนกันเรื่องยุงหรือแมลงต่างๆในป่าก็เป็นเรื่องแปลกมากที่สัตว์เหล่านั้นไม่ทำอันตรายรามเลย รามกำลังกินผลไม้ที่เก็บมาเป็นอาหารมื้อเย็นทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายในป่าและมีแสงสว่างจากคบเพลิงรำไรใกล้เข้ามาเรื่อยๆรามเริ่มรู้สึกว่ามีอันตรายเขาจึงทำตัวเงียบๆซ่อนอยู่ด้านบนไม่นานพวกกลุ่มชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็เดินผ่านมาทางใต้ต้นไม้ที่รามอยู่แล้วพวกนั้นก็พูดคุยกันเสียงดัง
เอ็งเห็นไอ้ภูตเขียวนั่นผ่านมาทางนี้จริงหรือว่าเจ้าสิงห์เหตุใดเดินตามมาตั้งนานแล้วจึงยังไม่พบร่องรอยใดๆข้าเห็นมันมาทางนี้จริงๆ แต่หรือว่าเราหามันตอนกลางคืนก็เลยหามันได้ยาก หรือบางทีมันอาจจะหายตัวได้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ หน่อยแน่ ฤทธิ์เยอะนักนะ ถ้าจับได้ข้าจะฆ่าเสียให้ตาย
ว่าแล้วชาวบ้านก็เดินกันต่อโดยที่ไม่รู้เลยว่าภูตเขียวที่พวกเขากำลังตามหาตัวอยู่นั้นซ่อนอยู่บนต้นไม้และกำลังหวาดกลัวกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน รามรู้แล้วว่าตอนนี้ชาวบ้านรู้ว่าเขาเป็นคนขโมยทรัพย์สินมาและกำลังตามล่าตัวเขา กลุ่มชาวบ้านจากไปนานแล้วในขณะที่รามกำลังกังวลอยู่นั้นอยู่ๆก็มีเด็กชายวัยประมาณไล่เลี่ยกันกับรามเดินมาใต้ต้นไม้ในมือถือคบไฟเด็กชายคนนี้ชื่อโกมลเขาแอบตามพ่อของเขามาซึ่งก็คือชาวบ้านที่อยู่ในกลุ่มที่เพิ่งเดินผ่านไปนี่เอง โกมลรู้เห็นว่าพ่อและแม่เป็นกังวลเรื่องทรัพย์สินที่หายไปมาหลายเดือนแล้วและเขาก็อยากช่วยเหลือเมื่อรู้ว่าพวกผู้ใหญ่จะเดินทางมาล่าภูตเขียวเขาจึงแอบตามมาด้วย แต่ด้วยเพราะเขาเดินช้าอีกทั้งมันยังมืดแล้วด้วยทำให้เขาคลาดกับกลุ่มพวกผู้ใหญ่ครั้นจะกลับไปก็กลับไม่ได้ซะแล้วเพราะจำทางกลับไม่ได้เป็นอันว่าโกมลหลงป่าซะแล้ว
พ่อ พ่อ
โกมลร้องเรียกพ่อดังก้องป่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับโกมลจึงนั่งร้องไห้อยู่ตรงโคนต้นไม้นั้น
ข้าจะกลับบ้านอย่างไร หิวก็หิว คืนนี้เสือจะมาคาบข้าไปกินหรือไม่
โกมลคร่ำครวญกับตัวเองส่วนรามที่แอบดูอยู่ข้างบนก็เป็นกังวลแทนเขานอนอยู่ในป่าทุกวันดังนั้นจึงเห็นเสือเดินเพ่นพ่านอยู่ในป่าบ่อยครั้ง แม้รามจะถูกกลั่นแกล้งเสมอมาแต่เขาก็เป็นเด็กที่จิตใจดีและขี้สงสารเสมอ เมื่อเห็นโกมลนั่งร้องไห้อยู่และยังหิวด้วย เขาก็เลยโยนมะม่วงสุกลงไปให้ โกมลเห็นมะม่วงก็แปลกใจเพราะต้นไม้ที่เขานั่งอยู่ไม่ใช่ต้นมะม่วง เขาเงยหน้าขึ้นไปมองแต่ก็ไม่เห็นสิ่งใด ด้านรามก็ปีนต้นไม้ลงมาเขาพรางตัวทำให้โกมลมองไม่เห็นแต่โกมลเป็นคนช่างสังเกตแม้รามจะพรางตัวแต่โกมลสังเกตว่าตรงบริเวณที่ภูตเขียวเหยียบนั้นมันก็จะปรากฏรอยเท้าเหมือนคนทั่วไปนั่นเองโกมลชี้ไปตรงที่รอยเท้าแล้วตะโกนออกมาว่า เจ้าเป็นใคร รามตกใจที่ถูกอีกฝ่ายจับได้แต่เมื่อคิดแล้วว่าคนตรงหน้าก็เป็นเพียงเด็กและไม่มีอาวุธเขาก็เลยเผยตัวออกมาโกมลเห็นเป็นภูตเขียวก็ตกใจแทบแย่เพราะเขาได้ยินพวกผู้ใหญ่บอกว่าภูตเขียวนั้นมีฤทธิ์เดชพ่นไฟได้บางคนก็บอกว่ากินเป็ดไก่ดิบ บางคนก็บอกว่ากินเนื้อด้วยซ้ำ โกมลเตรียมตัวจะวิ่งหนีแต่เมื่อเขามองภูตเขียวดีๆก็เห็นว่าเป็นเพียงเด็กชายอายุไล่เลี่ยกับเขาเท่านั้น แววตาก็ดูไม่มีอันตรายใดๆก็เลยตัดสินใจไม่หนีโกมลจึงถามว่า เจ้าเป็นภูตเขียวเหรอ ใช่ เจ้าจะกินข้าหรือไม่ ข้าตัวสีเขียวแต่ข้าก็เป็นคนข้าจะกินคนได้อย่างไรกันเล่า ถ้างั้นเจ้าพ่นไฟได้หรือไม่ ไม่ได้ แต่เมื่อครู่เจ้าหายตัวได้ ใช่ แล้วเด็กชายทั้งสองก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆนานาจนโกมลมั่นใจว่าภูตเขียวที่ชื่อรามคนนี้แม้จะมีร่างกายสีเขียวและพรางตัวได้แต่ก็ไม่ได้อันตรายไปกว่าคนเลยนอกจากนี้โกมลยังรู้อีกว่ารามหลับนอนอยู่บนต้นไม้โกมลก็อยากจะรู้ว่าบ้านต้นไม้นั้นเป็นอย่างไรจึงขอรามขึ้นไปดูซึ่งรามก็เต็มใจ แต่ถึงอย่างไรเสียต่อให้รามไม่อันตรายแต่รามก็ขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านคนขโมยจะเป็นคนดีไปได้อย่างไรโกมลก็เลยถามว่า เจ้าเป็นคนขโมยเงินทองของพ่อแม่ข้าและชาวบ้านในหมู่บ้านใช่หรือไม่ รามรู้สึกว่าเขาชอบโกมลเขาไม่อยากโกหกจึงตอบไปว่า ใช่ ทำไมเจ้าถึงขโมยเงินทองเล่าแล้วตอนนี้ทองเหล่านั้นอยู่ที่ไหน รามก็เลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังรามเล่าว่า ข้าขโมยเงินทองเหล่านั้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนกับพระอินทร์ให้ข้ากลายร่างเป็นคนปกติ ไม่มีเขาไม่มีผิวสีเขียวและตาไม่สีเหลือง แต่ตอนนี้ทองเหล่านั้นไม่ได้อยู่กับข้า มันอยู่ในถ้ำของหมอผีเอี่ยม เขาเป็นหมอผีที่เก่งกาจ เมื่อทองเต็มตะกร้าแล้วเขาก็จะทำพิธีให้ข้ากลายร่างเป็นคนปกติ หมอผีเอี่ยมอย่างนั้นเหรอ ใช่ พอได้ยินชื่อหมอผีเอี่ยมโกมลก็รู้ทันทีว่ารามถูกหลอกเข้าเสียแล้ว เขาเล่าว่า ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะถูกหมอผีเอี่ยมหลอกลวงเสียแล้วล่ะ ข้าจะเล่าให้เจ้าฟัง หมอผีเอี่ยมเป็นคนต่างถิ่น แต่วันนึงก็เข้ามาอยู่หมู่บ้านของเรา เดิมทีพวกเราก็ต้อนรับเป็นอย่างดี แต่เขาเป็นจอมหลอกลวง บอกว่าตัวเองเป็นหมอผี หลอกลวงว่ามีผีในหมู่บ้าน และให้เราเอาเงินทองไปให้เขาเพื่อทำพิธีปราบผี แรกๆชาวบ้านก็เชื่อ แต่นานวันเข้าก็รู้ว่าเขาแค่หลอกลวงเอาเงินเท่านั้น พอชาวบ้านจับได้แล้วไม่มีเงินทองแล้วเขาก็เริ่มขโมย จนพวกชาวบ้านจับได้เขาก็ถูกไล่ออกไปจากหมู่บ้านนั่นเอง จะเป็นไปได้อย่างไร เขาเป็นหมอผีที่เก่งที่สุดที่นี่เลยนะ เจ้าเคยเห็นเขาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรหรือเปล่าล่ะ รามอึกอัก ไม่เคย ก็นั่นยังไงเล่า เขาแค่หลอกให้เจ้าไปขโมยเงินทองมาให้ก็เท่านั้น แล้วเจ้าน่ะเชื่อเขาได้อย่างไรว่าเมื่อได้ทองครบแล้ว เขาจะสามารถทำให้เจ้ากลายมาเป็นคนปกติได้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าแค่อยากเป็นคน ข้าอยากมีเพื่อน ข้าอยากอยู่ในบ้านไม่ได้อยากอยู่ในป่า เมื่อเขาบอกข้าว่าทำได้ข้าก็เลยเชื่อเขา เอาเถอะ ตอนนี้เจ้าอาจจะยังไม่เชื่อข้าก็ได้ แต่เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้ารู้ว่าหมอผีเอี่ยมนั่นเป็นจอมลวงโลก แต่สำหรับวันนี้มันดึกมากแล้ว และรามก็รู้ว่าพ่อแม่ของโกมลคงจะเป็นห่วงเขามาก เพราะแม่ของรามก็เคยเป็นห่วงรามมากๆเหมือนกัน ดังนั้นรามจึงเดินนำทางไปส่งโกมลที่หมู่บ้าน เด็กชายทั้งสองต่างเอ่ยคำลาและยิ้มให้กัน วันต่อมาชาวบ้านก็ออกตามล่าตัวภูตเขียวเหมือนเดิม และโกมลก็แอบออกมาหารามเช่นกัน พาข้าไปที่ถ้ำของหมอผีเอี่ยมได้หรือไม่ จากนั้นเด็กทั้งสองก็ตรงไปยังถ้ำของหมอผีเอี่ยม ตอนไปถึงหมอผีเอี่ยมกำลังกินข้าว มีอาหารดีๆหลายอย่าง ซึ่งก็แอบเอาทองจากตะกร้าสะสมของรามไปซื้อมานั่นเอง รามกับโกมลแอบเดินไปตามมุมมืดของถ้ำ อีกทั้งรามยังใช้มนต์พรางกายเพื่อพรางตาทั้งเขาและโกมล ดังนั้นจึงสามารถเข้ามาภายในถ้ำได้อย่างราบรื่น เมื่อมาถึงส่วนที่เก็บตะกร้าสมบัติ โกมลก็เห็นทรัพย์สินทั้งหมดที่ถูกขโมยมา เห็นดังนั้นเขาก็โกรธอย่างมาก แต่แล้วโกมลก็ไปสะดุดก้อนหินเข้าจนเกิดเสียงดัง หมอผีเอี่ยมจึงบอกว่า
เฮ้ย ไอ้สร้อย เอ็งไปดูหน่อยสิ ว่ามีใครมายุ่งกับเงินทองของเราหรือเปล่า
ในสร้อยลูกสมุนจึงเดินมาดู แต่รามได้ใช้ความสามารถพรางกายบังทั้งเขาและโกมลเอาไว้ ในสร้อยจึงมองไม่เห็น
ไม่มีอะไรหรอกเจ้าพ่อหมอ เงินทองของพ่อหมอยังอยู่ดีทั้งหมด ดี
จากนั้นพ่อหมอก็หัวเราะแล้วในสร้อยก็ถามขึ้นมาว่า
พ่อหมอ แล้วถ้าเจ้าภูตเขียวมันหาทองมาเติมจนเต็มตะกร้าได้แล้วพ่อหมอจะบอกมันว่ายังไงล่ะ ตอนนั้นเงินทองของชาวบ้านก็คงจะเกือบหมดแล้วล่ะข้าจะบอกอะไรเจ้าภูตเขียวมันได้ข้าก็แค่แบกตะกร้าทองนี้ไปเสวยสุขอยู่หมู่บ้านอื่นนะสิ ทองทั้งตะกร้านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ข้าอยู่อย่างสุขสบายไปชั่วชีวิตแล้ว
รามได้ยินดังนั้นก็ตัวแข็งทื่อความหวังที่จะกลายเป็นมนุษย์พังทลายลงแต่ความรู้สึกที่เด่นชัดที่สุดตอนนี้คือเขาโกรธหมอผีเอี่ยมเป็นอย่างมากที่มันหลอกให้เขาทำเรื่องเลวร้ายรามตั้งท่าจะพุ่งเข้าไปหาหมอผีเอี่ยมเพื่อทำร้ายแต่โกมลดึงเขาไว้เสียก่อนแล้วดึงรามออกไปนอกถ้ำเมื่อออกมาได้แล้วโกมลก็บอกว่า ตอนนี้เจ้าก็รู้แล้วว่ามันหลอกใช้เจ้าแต่เจ้าอย่าเพิ่งวู่วามไป ลำพังเราสองคนคงทำอะไรมันไม่ได้มากนักหรอก หากเราวู่วามมันอาจจะทำร้ายเราและขนเอาทองหนีไปซะก่อน ข้าคิดว่าเราต้องไปบอกพ่อผู้ใหญ่ ถ้าเจ้าไปบอกพ่อผู้ใหญ่เขาจะโกรธแค้นข้าที่ขโมยเงินทองของพวกเขามาอีกทั้งอาจจะฆ่าข้าได้เพราะข้าเป็นตัวประหลาด โกมลได้ยินดังนั้นก็รู้สึกสงสารรามมากจึงบอกว่า ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกข้าจะช่วยบอกพวกเขาให้ อีกอย่างตอนนี้ที่พวกเขาโกรธเจ้าเพราะยังไม่เข้าใจเรื่องราวแต่เมื่อได้รู้เรื่องราวที่แท้จริงและได้รู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าก็เป็นคนดีพวกเขาก็จะหายโกรธ เจ้าเชื่อข้าสิ แม้รามยังคงแคลงใจอยู่บ้างแต่เขาก็อยากจะเชื่อมั่นในตัวโกมลอีกอย่างคือเขาอยากจะไถ่โทษและนำเงินทองทั้งหมดที่เขาขโมยมาไปคืนเจ้าของด้วยดังนั้นโกมลและรามจึงกลับไปที่หมู่บ้านจากนั้นโกมลก็ไปบอกพ่อกับแม่ว่าเขารู้แล้วว่าเงินทองทั้งหมดอยู่ที่ไหน พ่อโกมลจึงเรียกชาวบ้านมาประชุมกันเมื่อชาวบ้านมาแล้วโกมลก็เริ่มต้นพูดว่า ข้ารู้แล้วว่าตอนนี้เงินทองทั้งหมดที่ถูกขโมยไปอยู่ที่ไหนแต่ก่อนอื่นข้ามีเรื่องจะต้องบอกพวกท่าน คนที่ขโมยเงินทองของพวกท่านทั้งหมดไปเป็นภูตเขียวแต่เขาก็ทำไปเพราะถูกหลอกใช้ คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือหมอผีเอี่ยมเขาหลอกภูตเขียวว่าหากขโมยเงินทองมาให้ก็จะทำให้กลายเป็นมนุษย์ ภูตเขียวเขาเป็นเด็กและอยากเป็นมนุษย์ปกติเหมือนพวกเราเขาก็เลยยอมทำ
หน่อยแน่ เจ้าหมอผีเอี่ยม
ชาวบ้านเริ่มฉุนเฉียว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะจัดการเจ้าหมอผีเอี่ยมข้าอยากจะให้พวกท่านยืนยันก่อนว่าจะไม่ทำอันตรายภูตเขียว เพราะเขาก็อยากจะไถ่โทษเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ข้าไม่โกรธหรอกขอเพียงแค่ได้เงินทองกลับมาก็เท่านั้น ข้าก็ไม่โกรธเช่นกันแต่ภูตเขียวตนนี้มันกินเราหรือไม่ พ่นไฟได้หรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นก็ยังน่ากลัวอยู่ดี
โกมลบอกว่า เขาก็เป็นคนเหมือนกับพวกเราเขากินผลไม้กินข้าวเหมือนกับพวกเราเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวเข้าไปเลย ชาวบ้านถามอีกหลายอย่างและโกมลก็ช่วยตอบและช่วยยืนยันว่าภูตเขียวไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งนั้นดังนั้นชาวบ้านก็เลยสัญญาว่าหากเห็นภูตเขียวจะไม่ทำอันตรายและจะเปิดใจยอมรับภูตเขียวดูเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วโกมลก็เลยพยักหน้าให้รามที่พรางตัวอยู่ไม่ไกล เมื่อรามได้ยินทุกอย่างก็เผยตัวออกมาอย่างกล้าๆกลัวๆ แต่เมื่อชาวบ้านเห็นรามก็ไม่มีใครรุมทำร้ายเขาทุกคนต่างซักถามเรื่องทรัพย์สินเงินทองว่าอยู่ที่ไหนดังนั้นรามก็เลยนำหน้าพวกเขาไปยังถ้ำของหมอผีเอี่ยม เมื่อไปถึงถ้ำหมอผีเอี่ยมกับนายสร้อยกำลังนอนกลางวันกันอยู่จึงพากันหนีไม่ทันชาวบ้านต่างรุมทำร้ายนายสร้อยและหมอผีเอี่ยมจนล้มพับจากนั้นก็ไล่ให้หนีออกจากหมู่บ้านนี้หากพบเจออีกจะทำอันตรายให้ถึงตาย หมอผีเอี่ยมกับนายสร้อยขอบคุณชาวบ้านที่ไว้ชีวิตจากนั้นก็วิ่งเตลิดหนีเข้าป่าไป นับจากนั้นเขาก็ไม่เคยมาปรากฏตัวที่หมู่บ้านปัตภีทองอีกเลย เมื่อหมอผีเอี่ยมไปแล้วชาวบ้านก็พากันมาดูทรัพย์สินเงินทองในตะกร้าของใครเป็นของใครต่างแบ่งสรรส่งคืนให้เจ้าของจนหมดสิ้นแม้จะมีบางส่วนที่หมอผีเอี่ยมเอาไปขายแล้วแต่ก็ถือว่าสามารถยอมรับได้พอใจกันทั่วหน้า เมื่อชาวบ้านได้รับทรัพย์สินของตัวเองคืนมาแล้วก็แยกย้ายกันกลับหมู่บ้านเหลือแต่เพียงรามที่เศร้าสร้อยอยู่เพียงคนเดียวตอนนี้เขาหมดหวังที่จะได้กลายเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเสียแล้วภูตเขียวตั้งท่าจะกลับไปยังบ้านต้นไม้ของตัวเอง แต่ตอนที่เขากำลังจะกลับโกมลกับพ่อแม่ของโกมลก็เรียกเขาเอาไว้ เจ้าจะไปไหนนะราม ข้าก็จะกลับไปที่บ้านต้นไม้ของข้านะสิ เจ้าจะไปอยู่ที่บ้านต้นไม้ทำไมเล่าเจ้าอยากไปอยู่ในหมู่บ้านไม่ใช่เหรอไปอยู่บ้านข้าสิพ่อกับแม่บอกว่าให้เจ้าไปอยู่เป็นเพื่อนกับข้าที่บ้านก็ได้ แม่ของโกมลส่งยิ้มอบอุ่นมาให้และบอกว่า อยากไปอยู่กับพวกเราไหมจ๊ะราม อยากจ้ะ เงินก็ไปกันเถอะจ้า ชาวบ้านที่เพิ่งเดินจากไปไม่ไกลก็บอกออกมาว่า
ไปอยู่หมู่บ้านของพวกเรานะราม
พวกท่านไม่รังเกียจข้าเหรอจ๊ะ ข้าเป็นภูตเขียวนะ เรื่องรูปกายภายนอกนะก็ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้เจ้าทำให้พวกเราเห็นแล้วว่าเจ้าไม่ได้ชั่วร้าย สิ่งที่เจ้าทำไปนั่นก็เป็นเพราะว่าถูกคนชั่วบงการต่างหากเล่า เนื้อในของเจ้าเป็นคนดี หมู่บ้านของพวกเราต้อนรับคนดีเสมอ เพราะฉะนั้นเจ้าก็มาอยู่กับพวกเราเถอะนะจ๊ะ รามน้ำตาไหลด้วยความปิติยินดี เขาจูงมือโกมลกลับไปยังหมู่บ้านปัตตภีทอง นับตั้งแต่นั้นรามก็ได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านปัตตภีทอง เขามีบ้าน มีครอบครัว มีเพื่อน และได้รับการยอมรับเป็นข้อพิสูจน์ว่า เขาไม่จำเป็นต้องมีรูปกายภายนอกเหมือนคนอื่นก็ได้ เขามีผิวสีเขียว มีเขาสองเขาและมีตาสีเหลือง แต่เขามีจิตใจที่งดงาม รู้ผิดชอบชั่วดี รู้หน้าที่ ต่อให้ภายนอกแตกต่างจากคนอื่นแค่ไหน แต่ก็ได้รับการยอมรับ ได้รับความรัก จนสามารถมีชีวิตได้อย่างมีความสุขสืบไปชั่วกาลนาน